ปาด
แฝดพี่น้องแฝดคนละฝา
แพ็คคู่สวยๆ
<laughs> เฮ้ย สุดงามอีก
จ้าดอกนี่
อุ้ย
ปาด
ตัวนี้แห้งงาม
สีแดงๆเออ
สองเลยครับตัวนี้
เออ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เขามารับชมชมแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สิบแล้วเนาะจ้าสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้าวันนี้ พี่การเฮาก็มา
ปลาลางน้องเมฆคือเก่าครับผมตำบลไหคาอำเภอพุทธลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ไม้เก่าไม้เดิมเนาะ
แม่นครับผม
ไปตามรุ่นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าวันนี้ว่าสิได้สีบานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผม เอามาเอาดอกแรกแหกมันครับผม ไม้เก่าคือเก่าครับมื้อนี้ เขามารอมองเฮ็ดกอคือเก่าครับผมเอาออกได้เมื่อกี้ ดอกกำลังผลขึ้นมา ใหญ่เติบแล้วล่ะครับผม
อืม
กำลังพอดีแขนๆ
จ้ะ กำลังโผล่ จ้ะ
โอ้ยอยู่ในหกแห่งพี่น้อง
ปาด เป็นหน่อยๆอุ้ยอุ้ย
นี่ครับผม โอ้ยงามเด้ครับนี่
งาม อืม โอ้ย ปาดคือมาตรฐานแท้ไอ้
งามแห่งเนาะ
กำปั้นเลยได้นี่ งามแห้งจ้ะปาด
เออ แฝดพี่น้องแฝดคนละฝา
แพ็คคู่สวยๆ
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ย
แพ็คคู่งามๆจ้า เอ้ย
ยอด
งามงามงาม โพไว้เติบเนาะไอ้เนาะ
นี่ หลังถือแดดบ่เพิ่น
เมื่อวาน เมื่อวานนี้เฮาก็ขอเด้เฮาบ่เห็น
เนาะ
จ้ะ เฮาบ่เคลียร์ใบตองเนาะไอ้เนาะ
นี่
ดอกที่เฮาบ่เห็นเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาไว้นะคะพี่น้อง จ้ะ
อืม แดดแห้งครับพี่น้อง
อืม จ้ะ อีกจ้ะ
แดงหลังซ้ำอยู่โฮมเดียวกันครับผม
จ้ะ
เอาบาดเบิ่งกระตาก่อนครับผม
โฮมเดียว
โฮมเดียวพี่น้องเนี่ย อุ้ยงามแฮง
จ้ะ
เอ้ยดอกนี้งามแฮงครับผม
ดอกจ้าสวยๆ
เห็ดหลังเขียวครับผม
อ้าวเมื่อวานบ่เห็น
เมื่อวานบ่เห็นจุ่มเพิ่นเมื่อวาน
แม่นอาจจะมาทางนี้
อืม บ่เห็นคือกัน
<laughs> อากิ๊กบ่ได้มานี่เด้อเด้อมา
อืมกำลังบูดินขึ้นมา มันคือขึ้นทั้งแข้งจังซั่น โอ้ยขาเพิ่นเนาะ
ขาอวบแฮง สุดยอดพูดว่ามันตุ๊กตา
สงสัยสิรุ่น นี่มีแต่รุ่น ได้เคลียร์หาพี่น้อง อุ้ยงามเลยครับ
งามเนาะ
ที่เปิดเอาที่เอ้ย
เปิด เปิดบ่ถือค่ะ
แม่น อุ้ยอืมดังกุเลยเนาะ
อู้ กรอบ จ้ะ หลังช้ำจ้า จ้ะ อีกจ้า
อืม งามเนาะ
จ้ะ
เปิดดูสิโอ้
โอ้มาแตกแห้งแต่
ยมันคือหลังแตกแต่พี่น้องวัน
ต้องซื้อครีม
อุ้ยแต่ว่าท้องงามเลยครับเนี่ย
งามจ้ะ แต่ว่าหลังเป็นลายคักขนาด
แต่หลังแตกเนี่ยเนาะ นี่ กำลังตูนใบใหม่ขึ้นมาครับผม
ผู้
โผล่
จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
สุดงามอีกแล้วครับผม
เอ้ย
อืม
จ้ะ
เสียงรถพี่น้องคนมาหาเห็ดคือกันครับผม
อีกจ้ะ
โอ้คนมานอนเฝ้าเลยกัน
บ่ค่อยเดือบ่กินแต่ บ่งคือกิน
ผึ่งขาวผึ่งไข่อีกครับผมโอ้
ขาวจ้า
พอดีแกงเลย
อีกดอกจ้ะด่างๆเนี่ยเนาะดอกนี้เนาะ
ด่างงาม
เห็นแบบแบบไป
เป็นแบบๆโอ้งามคือเก่าครับผม
อ่า ว่ามันหมอกเห็ด เอ้
เนี่ยเบิ่งขางหนึ่งงามอยู่ครับ
ย สวยข้างหนึ่งใช่ไหม
แม่น
เออดอกนี่
อุ้ยดอก สุดยอดอีก
บ่มีหมอแม่งกินเลยไอ้นะ สุดยอด
ถือผู้แพงก็เอาแดงไปก่อนละครับ
แม่นแน่นอนไอ้เนาะ
แม่น
ไอ้กำลังโฟคือจังบักโก
โอ้ยเห็ดผึ้งหอมพี่น้องจะได้จังมาเกิดดอกเดียว
ดอกนี้คืองามเถอะ แต่ว่าขาจอยแต่ดอกงามเนาะ
แม่น โอ้ยครับผมแดงดีขนาดแต่เหลือบ่เต็มดอกพี่น้อง
เลี้ยงบ่ได้ เอาขึ้นเอาสิฮะ
จิ้ม
จ้ะ จ้ะ ปาด สวยๆจ้ะ เพื่อนในบ้านให้เขาโกนตัวนี้
แดงจึงคือพี่น้องตาล
ตึ๊บ
โอ้ย
ขายาวๆเนาะ
แม่นครับผม
เกี่ยงดีแฮะ สาวเหล่จ้ะ <coughs> งามอยู่เนาะ
แม่นครับ ตัวนี้แม่นอยู่ไหม
ใช่ละ
โอ้แม่น
อันขาอ่ะ นี่จังแมน มีอีกดอกจูม
โอ้ยบ่เห็นเลยว่าหัน
เมื่อกี้บ่เห็นบ่
บ่จูมคือเฮง เด้เด้
แม่นบ่แม่น
โอ้ยเอาบ่ได้
แม่นบ่ตะวันเพิ่นเปิดอีกดอกหนึงจ้ะ
ตั้งแต่นี่ก็ออกห่างๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นั่นเมื่อกี้ เขามาเบิ่งเฮ็ดแดงหนาอีกครับผม นี่ดิ บังแดดไว้เนี่ยแดดแห้งขนาดเลยครับพี่น้องนี่
มาเศร้าใส่เสื้อกันหนาวมากพี่น้องแขนยาวแบบหนา
ห่อนบ่บัดนี้
สวยมากห่อนถอดแล้วจ้ะผูกเอวเรียบร้อย
<laughs> คือจังเห็นทางขาเมื่อกี้ มองนี่นี่
มันอันนั้นแม่ห้อยเดือกิน
โอ้แม่กินเนาะ
ห้อยเดือกินนี่ดิกินแล้วเพิ่นก็มาอยู่นี่
โอ้นี่หอยเดือครับผม
ยังไม่ได้เข้าโกนนะคะ
เพิ่นบ่ทันเข้าโกนเนาะ
บางตัวเนาะ ดอกหนึงจ้ะ จุ่มสวยๆจ้ะ อีกดอกจ้าสาวเหล่
สองดอก
<laughs> เห็ดแดงจ้ะ จ้ะแดงนะจ้ะ
ดอกงามเนาะดอกนี้
งามเนี่ยจ้ะ
นักดินบ่เพิ่น
<laughs>
โอ้ขาแม่กินขาเพิ่น
แมงกินขา พี่ จ้ะโอ้ดอกนี้บักใหญ่เลยอ่ะ
ดอกโอ้บานเผลอเลย
จ้ะ ดอกนี้กำลังหมอนดินขึ้นมา
ดินเต็มดอกเลยเนาะแต่ว่าล้างง่ายอยู่ดอกครับ
จ้ะ
อ๋ออยู่แต่ไปตองแตกเนาะ
อืม หนาวอ่ะมันหนาว พี่อีกดอก
ก็คือหนาวก็เว้นหอนเนาะ หอนจนไม่กิ๊กได้ถอดเสื้อกันยาวเลยเด้อครับผม
เอาตีละ
เอาอะไร เฮ็ดบดขอนบ่สิเกิดบัด
แม่นตีละหอดคิวเพิ่นเด้ไม่คิดว่า
เนาะ ว่าหันเพิ่นออกมาลองมาแรงเนาะ
จ้ะ
แดงดีขนาดเลยดอก ทางบ้านใหญ่
จ้ะ อีกจ้ะเห็นน้อยหนึ่ง
เป็นเดียวกัน
ใหญ่กว่าอาหารน้อยหนึ่ง ขายาวๆ จ้ะ
นี่ดอกนึงครับผม กำลังโผล่ดิน
นี่ ไอ้โคมีขาเนี่ย ดอกจ้ะ จ้ะ โอ้ยอาย
โอ้ยแตกเลยเนาะ
แต่ จ้ะ
อืม ดอกงามๆเลยครับผม
มาบ้านเฮาบ่เห็นมื้อนี้ก็แนวเนี่ยเนาะอ้ายเนาะ
สีสวย แมนครับผม
นี่เห็นบ่
มันกำลังโผล่อยู่ครับผม
จ้ะ
พุ่นอีกไม่คิดพุ่นฝากกระตาไม่คิดไป
จุ่มแล้ว
ตาหน่อยก็เต็มอีกแล้วล่ะครับผม อาจจะได้ใส่กระตาใหญ่ไปครับผมมาที่นี่
นี่บ่อ้าย แบบเดียวกันแม่นบ่
แม่นครับ
จ้ะ
พุ่นอีกพุ่นอีกไม่คิด
ได้ละ
พุ่นห้าให้พุ่น
นี่บ่
แม่น
จุ่มงามให้อ้ายบ่
โอ้ยสุดสวย แดงหนาครับพี่ดี
เอ้ย เอ้ย
คุณทั้งขางไม่กิ๊กอีก
ทางไหนทางนี้ทางที่
นี่นี่ข้างซ้ายข้างซ้าย ซ้ายซ้าย
นี่บ่
อืม
งามจังเลย
แดงหนาครับผม
จ้ะพี่
ไปละ
แล้วมันจะเห็นไปดูข้างต่อไป อืม
อืมดอกงาม
จ้ะ อีกจ้ะ อุ้ย
<laughs>
แน่นอ่ะ
แม่นบ่
จ้ะ
แดงหนาเก็บคู่มือแต่เพิ่นก็ออกมาใหม่คู่มือเด้อครับเริ่มแล้วครับผม หนาวๆมาจักหน่อย เพิ่นจะดอกมุกครับผม
อู้
ถ้าคือคู่ปีนะครับผม
ไม่หนีบไม่หนีบ จ้ะงามอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
นี่อุ้ยดอกแฮง นี่ว่ามัน
สำคัญกับเห็ดกอ
นี่ว่ามันเฮ็ดก็แดง ยังงมอยู่เนาะ
ครับผม
จุ่มงามคือกันจ้ะ ปืด ขาเพิ่นเนาะ
<laughs>
โอ้ยนี่แม่นบ่นี่
นี่กำลังคิด
แนมเห็นนิดนึงเลยจ้ะพี่น้อง
กำลังโผล่ครับผม
อุ้ย
ถืองานใหม่เนาะ
หักใหม่
หามาลัดน้ำแน่ครับผม
จ้ะ
อืมเป็นบานครับผม
พี่ดอกนะ
อะไร
เห็นบ่ล่ะ
เอาเลย
ขาอวบดีแฮะ จ้ะ จ้ะ
แดงจงกลมดีขนาด
งามงามจ้ะ จ้ะ อีกจ้ะ อืม จุ่มสวยๆจ้า อีกจ้ะ เอ้ย้
โอ ย งามแม่ครับพี่น้อง
ถือแป้งเอาแดงไว้ก่อนบ่อย
แม่น
งามยังบ่สีแดงนี่
แม่นแม่น
มากหลาย
คืออะไรดอกนะว้ายเอาพอได้
ดอกนี้แม่งกิน แม่งกินเหี่ยว นี่สองดอกจ้ะ แตกหมดเนาะ
<laughs>
น้ำสำเร็จก็แตก นี่จ้ะโอ้ยดอกบางใหญ่อ่ะ
อย่างงามเลยครับผม
อืมขากันยาวเนาะ
โอ้ ยอด
จ้ะ
ดูนี่เห็ดกอดอกนี้พี่น้อง
เฮ้ย
โอ้
หลังคาเปิดจังฟางเลยว่ะ
หลังคาโดน แขะ
กันฝนบ่ได้เลยเนี่ย
หัวไหลเลยหลุดนี่
<laughs> พี่น้องไฮโซ
อ้าวดอกนี้
อืม
คืองามแต่นอกวันนี้ครับผม
ดอกนี้ หลังคาบ่หัว
บานสวย
หัวข้างๆ <laughs> จ้ะ
เป็นขาขาวๆเห็นยังไง
เช้าเหละ
โอ้ ยเช้าแดด
ขาคนขาวอยู่ดอกคนเหละกระซาง จ้ะ นี่จ้ะ นี่ สวยๆจ้ะ อีกจ้ะ อืมจะจุ่มงามๆจ้ะ
โอ้ยขาขาวเป็นปูนเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ เอ้า คือเป็นจังซี่
เป็นยัง ขาหลุดบ่
แม่นคือจังโดนคนเหยียบ อ๋อดอกนี้ก็แดงสวยๆจ้ะ ดอกจ้ะ อืด
สุดยอดเนาะยังกันงามขนาดครับผม
จ้ะไม่ถึงอีกดอกนึงแหละ
ใช่ละ
นี่นี่น่ะเห็นบ่
ใช่ใช่
เปิดให้เด้
โอ้นั่นบ่เอามาเลยไม่คิด
เห็นบ่ อึ๊บ
โอ้
จ้ะ อีกจ้ะ ดอกจ้ะบ่ปลอดปานใดเนาะ อีกจุ่มจ้า จ้ะ นี่จ้ะ
สาวเหล่ครับผม
สาวเล่ บานแล้วจ้ะ บานหนึ่งบานจ้าโอ้ยหลังส่วนข้างขาแบบเปิด
อ๋อ สุดยอดดีเนาะดอกนี้เนาะ
สุดยอดความสวยจ้า จุ่มนึงจ้ะ บานเนี่ย นี่จ้ะ
นี่ครับผม อ่ะไม่คิดเรื่องใส่เสื้อแขนยาวอยู่แล้วครับผม
หอนแดดที่ละ
<laughs> ฮอนแดด
หอนเอากับหอนเอาก็อดเอาหอนแดด
งานเขียนใหม่วะ
จานดำ อีกดวงจ้ะ
นี่บ่
แม่นได้สมบ่แม่นได้อ่ะกองนี่กองนี้จักแม่
<laughs> เหมือนตาไหลครับผม
นี่
นึกว่ามันเป็นบูใบตองขึ้นเพราะเป็นกองดิน
นี่ นี่กองหนึ่ง
สองมันคือ
อืม
ระวังหนาคมปาน
จ้ะ
คุณนี้ไม่กี่คุณ หลายดอกอยู่คุณ เห็นบ่ คุณอ่ะ
อืมอันนี้เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มต้นมันก็เป็นจุ่มเลยไอ้
โอ้ยคุณ คุณเป็นจุ่มเลยเนาะคุณ
แม่น
โอ้ยเห็นไหมครับพี่น้อง
นี่เป็นจุ่ม
คุณอีก
จุ่มพุ่นนี่จุ่มนี่
เออ เริ่มต้นจากตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เอ้ยเปิดออกได้ไหมกิ๊ก เปิดก่อนได้ครับผม เปิดใบตองน้ำครับผมเพราะว่า
อืม เริ่มเริ่ม
ใบตองมันจะดังขอขาดขอขาดเมื่อกี้ เอ้ย มาทาย
จ้ะอู้งามเนาะ อีกไอ้กุ้มนะ
คือ เครื่องนี้ห้างงาม
แต่สีแดงแดง
แดงหนาครับผมโอ้ขอทาด้วยครับ
ห้องนี้เขาบไดมาหลายหมื่นแล้วเนาะ
แม่นครับ
จ้ะอีก จ้ะ อีกจ้ะ เอ้ยขาเพิ่น
แดดแดดยุ่งก็มีบัด <laughs> ขอแน่อยู่แดดแดดก็ได้
อยู่อ่ะ
ยุ่งก็ได้
นี่ดอกมันบักใหญ่เลย เอิดอยู่เป็นแปลนเนาะ
แม่นครับผม
ขาก็สวยๆจ้ะดอกก็ใหญ่ๆ
โอ้ตาซองกระแดงจริงคืนครับผมพุ่นนะ
นี่จ้ะพี่น้อง
แบบงาม
นี่จ้ะ
มันแดงก็ออกใหม่
งามแฮง
งามแห้งครับผม
จ้ะ
งามแห้งพี่น้องเอ้ย
พาด อีกเนาะ
ครับผม
อีกเป็นจุ่มคือกันอ่ะ ตั้งไหนนี่ พวกกินขาบ่เอาดอก นี่
ผีเลยมันคิกสองดอก
บางวะ
ไม่อุ้มโลกโคกจะเปิดค่อยๆเอาครับผม เปิดแห้งแล้วดอกมันจะแตก ว่าสิเก็บเร็วกับอะไรครับผมมันเป็นดอกที่แตกไวครับผม
โอ้ลูกไฟ แตกไว้จะเฮ็ดอันนี้ จ้ะ
ตูมแบบนี้ก็แข็งดีครับผมนี่อีกดอกนึงที่
นี่กระจูมจ้ะ
แต่เพิ่นก็ยังแข็งก็แดงบางอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ จุ่มงามเนาะ
แม่นครับผม
พอกิ๊กกายมาอีกบานหนึ่ง
บานงามตัวเนาะ
อ่า
อืม
จ้ะ
ไปสังเกตใบใหม่โป๊กนี่ดิเมื่อกี้ก็สิไปที่จากอีกครับ <laughs> บานหนึ่ง
บ่เห็นเด้ เห็นบานอ่ะหันบานเดียว จ้ะ
ประเภทแดงนี่จะมีอยู่สามแดง
จ้ะ
แดงแดงที่เป็นอันดับหนึ่งคือแดงกอครับผม แดงหนากับหมูคือแดงกออันดับสองก็มาแดงหนา อันดับสามไปคือแดงบางครับผม
แดงลองสับมันได้อาย
เออแดงหลังซ้ำอีกเนาะ
แม่น
อืม มีสามสีแดงนะครับผม
หายลืม
คนนี้ครับผม
มีหลายแดงเด้
ซ้ำเห็ดละโงกมีหลายสีเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม แบบงามอีกครับผม
งามเนาะ จ้ะ อีกจ้ะ อีกจ้ะ
โอ้บานงามแห่งครับผม
แม่นจ้ะ
สองเลยครับผม
ปื๊ด เงี่ยงกัน ดินอยากแน่นแล้วก็คือดึงบ่อยากขึ้น
แม่
อ่ะ ป๊าดดอกนี่ จูมสวยๆ จ้ะ อืม
จูมแบบงามเลยครับผม
ปื๊ด
เป็นเรื่องฮอนแดด
ดึงอ่ะ
ตากแดด
จ้ะ จ้ะ พี่ไอ้ ต่อมาเลย บานล่ะ นี่อีก
อืมสีเต็มตาแล้วครับผมบัดนี้
ดอกอ่ะเอาขึ้นไปได้
ยังว่าทันเบิดเด้อครับผม ผลทั้งในเมื่อกี้นะ เห็นบ่นี่นี่นั่น เอามาเลย นั่นแหละ
โอ้ ขาเพิ่น ขาอวบดีฮะ จ้ะ จุ่มหนึ่งบ้านหนึ่งจ้ะ
อืมจูงงามครับ
งามหน่อยเนาะ
งามงาม
ไม่มีที่ติเลยจ้า
นี่ครับผม
อันนี้จุ่มหน่อย อีกจ้ะ
อืม
งามกันที่อีกข้างใน
นะ
จ้ะ จ้ะ
แมงคำมาเล่อีกแล้วครับผม อ๋อตกบ่ายๆมามันเริ่ม
เอ้าเพิ่นก็หัวว่าค่ะมันสิคำแล้ว เอ้ยจุ่มสวยๆจ้า นี่จ้ะ
เฮ้ยนี่ก็จูมงามครับ
งามแฮง
โอ้ตาสะอ่อนแฮงครับ
เฮ้ยจุ่มนี่ก็สวยจ้ะ เอ้ยนางเอกคือกันได้นี่ไอ้
ว่ามันแดงกอครับผมพุ่นน่ะ
นางเอกรุ่นใหญ่เลยนี่
เนาะ จุ่มสมบูรณ์แฮง
สมบูรณ์แฮง นี่จ้ะ พาด สวยๆจ้ะ
อืมถึงสิอายุหลายก็ยังสวยเขาเลย
แม่นจ้ะ
ดีครับ
อันนี้ น่าจะ สิบห้านี่ โอ้ยสิบสี่สิบห้าอะไรเนี่ย จ้ะ พูดข้างในก่อน จ้ะ
สุดยอดความงามพี่น้องเนาะ
ว้าด
โอ้
อะไรนี่สิบห้าคือกันวะเนี่ยเฮ้ยสวยแหงเนาะ
ย เฮ้ย โอ้ยนี่ก็กำลังงาม
อันนี้สิบแปดแล้ว
เออตัว
โอ้อันนี้เขาจะได้เก้าขวบ
อ๋ออ๋อ
จ้ะดอกนี้ก็งามๆจ้ะ อีกจ้ะบานเนาะไอ้
บานงามครับผม
จ้ะ สวยๆจ้ะ อีกไอ้ ข้างหลังไอ้ก็เขียนอีกเด้ไม่เขียนอีกข้างหลังไอ้พูด นี่จ้ะ
งามตัวละเนาะ
อืมนี่จ้ะโอเคอยู่
ออกด่างน้อยนึงครับผม
อันแม่สีฟ้าเพิ่น
อีกสอง
ป๊าดมีแต่สีงามๆเลยอ่ะ
แมน
แจ่มสีแจ่มแจ่ม จ้ะ อันนี้จูมจ้ะ
ราคารั่ว
น้องคารุ
โอ้ย
ขาลาย
ราคาลายพี่น้อง
ขาลายเหลืองงามเนาะ
แมนครับผม
อีกดอกนึงอ่ะ
โอ้ยมันหอนเอาแห้งเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดขอนเริ่มหนูบ่จักครับผม
แตกแล้วบ่จักไอ้
แต่ขอนเราบ่จักครับผม
ขึ้นหอดผู้ขึ้นหอดเขาอีกแล้วบ่เขากิ๊ก
ขึ้นหอดดูแต่ว่าก็สิอดเอาซะก่อน โอ้ย
งามเนาะไอ้เนาะ
งามแฮงครับผม
ดอกนี้ก็ได้ อืม
อืมถือแค่
ด่าง อันนี้สวยอยู่เด้อไอ้
อืมยอมรับอยู่
สวยงามมากจ้ะ
ยอมรับว่างาม
ดีดิ ปาดตาหายหล่นบ่ทั้งสองตาเลยเด้
หล่นเลยเนาะ
หล่นแล้วหล่นแล้ว
มื้อนี้ มันแบบหล่นๆเด้อครับมื้อนี้
หล่นทั้งสองตาแล้ว นี่
กดครับผม
เฮ้ยเราก็จังเห็นอีกเด้อที่เด้อที่เด้อฝากกระตาไปแล้ว
สีแดงๆล้วนๆครับมื้อนี้ อืม
จ้ะ
อ้าวบัดสิพาอวยกลับเด้อครับพี่น้องบัด ไปเบิ่งยอดได้ยอดมันกันอยู่รถพุ่นนะครับสิหาไปนำครับผม ก่อนที่ฮอดรถก็ต้องหาไปเรื่อยๆครับผม
เอ้ย
พองามๆทางเมื่อคือเก่าครับผม
จ้ะ จิ้มนั่นอีกซุ้ม จ้ะ
เหลืองงามแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
นะครับผมที่อีกนิด
เฮ้ย
พุ่นพุ่นทางไหนเป็นย่างครับผม ของน้าเฮ็ดกับแปดปานใดเด้อครับผมหกครับผม
อึ๊บ
หกต้นไม้น้อย
จ้ะ
ครับผม
ก็ออกมาก็มาเห็นอีกจ้ะพี่น้อง คนละมุม
<laughs>
ป๊าด
สอนกันอยู่นี่อีกครับผม
จ้ะ
อีกนิด มาใส่ถุงไว้ครับผม อ่า
หล่นกระตาละดิ
คือว่าหล่นตา ได้ใส่ถุง
จ้ะ
งามครับผมพูดทางไหนเห็นที่เห็น เอามาเลยเด้อ น้องดำพี่น้อง
น้องดำเกิดพี่น้อง เป็นหมูเลย
<laughs> บ่ได้มาหลายมือได้นี่เนาะ
นั่นจ้ะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเกิดนี่ครับผมพุ่น
อ๋อเป็นหมู
ทางในเพิ่นก็มีครับผม
นี่จ้ะ เปาะตะแปะ
อืม อาจสิแนมเห็นพอเพิ่นดำครับผม
คิดอย่างเป็นละได้ดอกหนึ่งมาให้ ไว้ได้เลยค่ะหันว่าให้เก็บ
ดอกเพิ่นบ่อยาก
บ่อวบ
บ่อวบเนาะ
ขาดน้ำที่นี่ไอ้
แม่นโอ
แสบได้ยามนี่จ้ะ
้
อีกจ้ะ
อ่าครับผมได้เวลาสรุปผลงานแล้วครับผมมาหอรถเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อครับผม มาเบิ่งผลงานเมื่อกี้กับพอกี้ครับวันนี้
โอ้ยมันสุดยอด
หาเห็ดป่าลางครับผมเบ้ยเบิ่งเนี่ยครับ
สุดยอด เสือแดงเสือแดงเสือแดง
จะได้ออริดอีกบ่
เสือแดงออกลิ้น จ้า วันนี้ถือว่าสุดยอดหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มาแห้งจ้ะพี่น้องมื้อเช้าเขาโฮมเฮ็ดกอกะพ่อได้เก็บจ้ะโฮมแรกกะบ่เป็นทั่วคนตาเขาอยู่เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ นี่ ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
ก็มีเห็ดแดงหนานำครับผม
มีเห็ดแดงหนามีเห็ดนาแลอยู่จ้ะหังบ่หลายจ้ะลักๆก็เป็นแดงหนานั่นล่ะจ้ะแดงหนาหลายกว่าหมู่เนาะ
นี่ครับผม
แดงกอที่สองจ้ะ แนวอื่น
ล้วนๆด้วยครับในแดงหนานี่ครับผม
แม่นจ้ะ แดงหนาหลายแห้งกว่าหมู่จ้ะพี่น้องถือว่าหมานคือเก่าจ้ะหมานสุดยอดจ้ะเห็ดผึ่งดำก็มีเห็นมาแหน่เล็กน้อยเนาะมื้อนี้เนาะกับเห็ด
เฮ้ย ครับผม
ผึ่งเลือดสองดอกงามๆเนาะ
แม่นครับผมเห็ดเปลืองหอมน้ำก็มีครับดอกหนึ่งเอาสรุปประมาณจนเหลือถุงเดี๋ยวใส่ตาครับผมโอ้เหลือตาเดี๋ยวใส่ถุงครับผม
จ้ะ อีหยังของอาย
เอาเลย
เหลือถุงไม่ใช่ตา จ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้เราจะเป็นคลิปของวันที่สิบเนาะจ้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้านี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เว้าพ่อกิ๊กว่าผิดขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องเป็นเหตุการณ์ปกติ